สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ภาพตลาดนะคะก็เป็นการรอสัญญาณฟื้นตัวโดยที่กราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยค่อยๆซึมตัวลงตลอดวันนะคะ แม้จะ rebound ได้บ้างในช่วงท้าย แต่ก็ยังไม่เกิดสัญญาณซื้อในเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Modified Stochastic นะคะ ระยะสั้นยังคงมองผันผวนในกรอบของการพักฐาน รอสัญญาณฟื้นตัวอีกทีตามแนวรับนะคะ โดยที่มีแนวรับ หนึ่งห้าห้าหก กับ หนึ่งห้าสี่แปด ต้าน หนึ่งห้าหกเจ็ด กับ หนึ่งห้าเจ็ดห้า จุด ถัดมาเป็น MJD นะคะ MJD เบรกแนวต้าน สามบาทหกสิบแปด ขึ้นมาด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ให้สัญญาณซื้อแล้วก็ปรับค่าขึ้นเหนือ Zero Line ได้แล้วนะคะ มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นต่อ แนวรับจะอยู่ที่ สามบาทหกสิบแปด ต้าน สามบาทเก้าสิบหก กับ สาม อ่า สี่บาทหกสตางค์นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทหกสิบสี่ ตัว MLINK นะคะ ยกตัวขึ้นจากฐานบริเวณ สี่บาท สองบาทเจ็ดสิบสี่ นะคะ เครื่องมือ Modified Stochastic กลับมาให้สัญญาณซื้อแล้วก็แกว่งตัวพ้นเขต Oversold ขึ้นมาได้แล้ว คาดว่าจะได้เวลา rebound นะคะ แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ สองบาทแปดสิบหก ต้าน สามบาทสองสตางค์กับ สามบาทสิบสองสตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ สองบาทแปดสิบ Stock View ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว CHOW นะคะ ตัวนี้จะเห็นการเหวี่ยงตัวขึ้นด้วยแท่งเทียนที่เป็น bullish นะคะ เป็นแท่งยาวนะคะ มอบด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว เครื่องมือตัวหลักๆที่ให้สัญญาณซื้อมาก่อนหน้านี้ก็ยังให้สัญญาณซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ แม้จะมีการพักฐานไปบ้างก็ดูแล้วน่าจะไปต่อได้ รับอยู่ที่ เจ็ดบาทสิบห้า นะคะ ต้าน แปดบาทห้าสตางค์กับ แปดบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ เจ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ